รักมากับฝน 7 คู่รักดารา เปิดตัวแฟนในเดือนพฤษภาคม รักหวานฉ่ำรับหน้าฝน จะมีคู่ไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่ความรักของคุณเอพศินห่างหายจากการมีแฟนไปนานพอสมควรเลยทีเดียวครับ หลังจากเลิกลากับภรรยาสาวไปสำหรับนักแสดงหนุ่มหล่อเอพศินที่ล่าสุดหัวใจกลับมากระชุ่มกระชวยอีกรอบ หลังมีคลิปคู่กับสาวสวยบุ๊กนิชาลี สาวสวยจากรายการ Take Me Out ที่ผ่านด่านลูกชายและอดีตภรรยาแล้ว พร้อมแคปชั่นหวานตามด้วยโมเมนต์หวานในคลิป ที่ทั้งคู่นั้นต่างมองตากันและกัน แถมมาในชุดคู่ด้วยว่า หัวใจอยู่รูถัดไป งานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาเพื่อนๆและแฟนคลับแห่เข้ามาแซวความหวานของทั้งคู่กันเพียบเลยทีเดียวละครับ ต่อกันที่คู่รักของนักแสดงสาวสุดฮอตนาน่าสวรรยา หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่ามีคนคุยแล้วสำหรับนักแสดงสาวสุดฮอตนาน่าสวรรยา แต่เจ้าตัวนั้นก็ไม่ได้เคยออกมาเปิดตัวที่ไหนสักที ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของสาวนาน่าเจ้าตัวก็ได้ลงคลิปเต้นสุดน่ารัก เป็นการเปิดตัวหวานใจหนุ่มอย่างเป็นทางการครั้งแรก หลังจากที่เคยบอกไว้ว่ามีคนคุยมาหลายปีแล้ว จากนั้นก็มีแฟนๆรวมถึงเพื่อนๆในวงการได้เห็นภาพดังกล่าว ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นแซวในความน่ารักของทั้งคู่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ต่อมาที่คู่รักของนักแสดงสาวมิย่าทองเจือ ลูกสาวคนสวยของคุณพ่อพีททองเจือ หลังจากที่ได้มีข่าวกุ๊กกิ๊กอยู่กับลูกชายสุดหล่อของคุณพ่อฟุกเกิกพลอย่างหนุ่มอาชิอาชิรวัตรล่าสุดทั้งคู่นั้นก็ได้ออกมายอมรับแล้วว่า ตอนนี้สถานะของทั้งสองนั้นขยับจากเพื่อนมาเป็นแฟนกันแล้ว งานนี้บอกเลยว่าทำแฟนๆฟินกันทั่วหน้า เพราะคู่นี้เขาหวานเจี๊ยบหวานจ้อยสุดๆไปเลยล่ะครับคุณผู้ชม ถัดมาต่อกันที่ความรักของคุณอาร์มชุติมา ที่ล่าสุดนั้นได้เปิดตัวแฟนหนุ่มดีกรีนักฟุตบอลดัง พร้อมแคปชั่นหวานเจี๊ยบ โดยทั้งคู่นั้นได้ควงกันไปเที่ยวทะเลกระบี่ทำเอาน้ำทะเลจืดเลยทีเดียวละครับ พร้อมแคปชั่นหวานเจี๊ยบว่า 1 วันมี 24 ชั่วโมง งอนแกไปแล้ว 23 ชั่วโมง ถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการหลังซุ่มปลูกต้นรักกันมาสักระยะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านหนุ่มมอสพิทักษ์พิมพ์แป้นักฟุตบอลดาวรุ่งในทีมชลบุรี FC ได้เผยว่าตัวเองนั้นเป็นคนทักไปหาฝ่ายหญิงก่อน จากนั้นเริ่มคุยกัน เขาก็ชวนไปเล่นเกมบ้าง จนพัฒนาใช้สถานะแฟนกัน ซึ่งถึงแม้จะมีแฟนเป็นคนที่มีชื่อเสียง แต่ก็ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเดิม และจะไม่ให้เรื่องส่วนตัวมาทำให้ชีวิตนักฟุตบอลเสียหายอย่างแน่นอน มาที่คู่รักของนักแสดงสาวเจนิสเจนิตา นางร้ายหน้าหมวยขวัญใจของหนุ่มๆหลายคน ที่ล่าสุดยอมเปิดตัวแฟนหนุ่มนอกวงการ โชว์ความหวาน และล่าสุดเจนิสนั้นเธอก็ได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับแคปชั่น Happy Birthday นะคะ baby รักที่สุดเลย ซึ่งเป็นวันเกิดของแฟนหนุ่ม ได้โชว์มุมหวานๆให้แฟนๆได้ชมกัน งานนี้หนุ่มๆทั้งหลายคงอกหักกันหมดแล้วนั่นเองครับ ด้านคู่รักของคุณโต้ง ทูพีและคุณพลอยเฌอมาลย์เรียกได้ว่าเป็นคู่รักคู่ใหม่ของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ครับสำหรับนางเอกดังพลอยเฌอมาลย์กับแรปเปอร์หนุ่มโต้ง ทูพีหลังจากที่เปิดตัวคบหากันอย่างเป็นทางการไปเมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาก็ทำเอาแฟนคลับตามส่องอินสตาแกรมแทบไม่ได้พักหายใจกันเลยทีเดียวครับเพราะมีโมเมนต์หวานๆที่ฝ่ายชายนั้นเปิดโหมดคลั่งรักแบบไม่พักทั้งลงรูปคู่ทำอาหารจูงมือกันเข้ายิมงานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับและเพื่อนพ้องของทั้งคู่ถึงกับรีบเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับความรักในครั้งนี้ของทั้งสองคนเพียบเลยทีเดียวล่ะครับ ปิดท้ายกันที่คู่รักของนักแสดงสาวเบ้นปุญญพรเปิดตัวแฟนและหวานไม่พักโพสต์อวยพรวันเกิดไฮโซแก๊ปวิธนาถหนุ่มหล่อโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเป็นทั้งนักกีฬาทีมชาติและทายาทรุ่นที่ 2 ที่เข้ามาบริหารงานในเครือรอยัลคลิปของโรงแรม 5 ดาวแห่งพัทยาเรียกได้ว่าหล่อรวยโปรไฟล์เลิศไม่ธรรมดาแถมสาวเบ้นยังบอกอีกด้วยว่ารักครั้งนี้ดีมากและลงตัวทุกอย่างส่วนข่าวดีเรื่องแต่งงานนั้นคงต้องรอให้แฟนหนุ่มมาขอซึ่งมีการพูดคุยกับเรื่องนี้ไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนับว่าตอนนี้โลกของนักแสดงสาวเบ้นปุญญพรมองอะไรก็กลายเป็นสีชมพูเลยทีเดียว ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ